สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกับ การ repair แบตเตอรี่นะฮะตัวนี้นะครับผมใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับของ anjing นะครับ ตัวนี้ก็โมเดลตามนี้เลยนะตัวนี้น่าจะประมาณ 3-4 ปี ไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะประมาณไม่ต่ำกว่า 3 ปี 4 ปีได้นะครับ ตีเป็น 5 ปีก็ได้ 4 ปีได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้มานานแล้วครับ สายก็พังนะครับ ผมต่อสายใหม่นะครับ ที่หนีบนะครับ ผมก็ต่อใหม่นะครับ ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ CCA หายไปไหนCCA ผมวัดได้อยู่ที่ 150 นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ IR อยู่ที่ 22.79 ตัวนี้เป็นน้ำกรดนะครับ เห็นไหมครับ 1.25 ขึ้นไปนะครับ ถึง 1.28 นะครับ ดูน้ำกรดครับ หายไปหมดเลยนะครับ ของ รุ่นนี้นะครับฮิตาชินะครับ ของรถอัลติสนะครับผม โตโยต้านะครับ ก็การใช้งานนะครับ ผมใช้โหมด repair มันเปิดไฟ นี่ครับ เก่ามากแล้วนะครับ อันนี้นะครับกดมาที่โหมด repair หันให้ดูนะครับ กดนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกด repair แล้วก็ automobile นะฮะ mobile หรือเปล่า mobile ตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับ เป็นของรถยนต์นะครับ ก็นำขั้วบวกนะครับ ดูดีๆนะครับขั้วบวก แล้วก็ทำด้วยขั้วลบครับ ทำงานเสียงพัดลมนะครับ นี่พัดลมตัวนี้ <laughs> เก่าแล้วครับ ดังสักหน่อย เอาปลดออก นะครับ อาจจะลายตานิดนึงนะครับ ก็ขออภัย มันเป็นเสียงพัดลมนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ปล่อยมาที่ 8.2 โหมด repair นะครับ ผม repair อยู่ โอ้โห เสียงดังมาก โอเค พัดลมหายนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 8.2 นะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดอีกทีนึงนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวผมมาวัด ค่า CCA ให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนกรดนะครับ ก็วัดค่ากรดด้วยนะครับ จะมีไฮโดรมิเตอร์นะครับในการวัดค่านะครับ